ครับผม
แล้วก็ดูแลดีมากดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายรับรถเลย
อ่าครับ สวัสดีครับ กลับพบอีกช่วงหนึ่งนะครับของรายการไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้า นะครับอยู่ในช่วงจะเอาไหมล่ะอ่า อ่าวันนี้เราก็จะมาปล่อยรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับให้กับคุณลูกค้าอ่ารถสวยลูกค้าก็สวยด้วยเนาะ <laughs> วันนี้จะปล่อยอีกหนึ่งคันเป็นตัวนี้เลยครับเป็นปาเจโร่ปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยมาก อ่าวันนี้ก็มาพบกับคุณลูกค้าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับวันนี้
ชื่อปองค่ะ
อ่าพี่ปองครับ อ่าพี่ปองเยอะ <laughs> ได้ครับพี่พี่ปอง
ชื่อปอง
อ่าพี่ปองอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กำแพงเพชรค่ะ อยู่ลานกระบือ
อ่า ลานกระบือแล้วตอนนี้พี่ปองทำอาชีพอะไรครับ
เอาเป็นแม่บ้านอยู่อะค่ะ
แม่บ้านเนาะอ่าแล้วใครอยากรู้ลึกๆอีกเดี๋ยวตามไปติดไปติดตามชมช่วงหน้าครับผมอ่าครับผมกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับ พี่ปอง พี่ปองทำไมถึงรู้จักเต็นท์รถยนต์ไมค์กู๊ดคาร์ของเราครับ
อันดับแรกคือขับผ่านแยกนี้ค่อนข้างบ่อยค่ะเรารู้สึกว่าแบบร้านโดดเด่นมากเห็นชัดมาก
ครับผม ครับ
แล้ววันนั้นที่มาดูรถคือตั้งใจจะมาหารถปาเจโร่สีขาวสักคันหนึ่งก็วนดูทั่วพิโลกนะคะไป
อ๋อ แต่ว่า
ไม่ถูกใจเลย
อ่า
มีไปอยู่ร้านหนึ่งก็คือแบบเขาไม่สนใจเลยบริการไม่ดีมากเราก็ไม่ไม่เลือกที่จะเสียตังค์กับร้านเขาแล้วมาร้านนี้คือประทับใจตั้งแต่จอดรถเลยคือน้องกางร่มไปรับ
<laughs> ครับ โอ้ครับผม
แล้วก็ดูแลดีมากดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายรับรถเลย
อ่าครับผมแต่ว่าวันนั้น รถคันนี้ไม่อยู่ที่นี่ใช่ไหมพี่พอจำได้ไม่อยู่เต็นท์นี้เนาะอยู่อีกเต็นท์หนึ่ง
ใช่อยู่อีกเต็นท์หนึ่งด้วยเป็นความโชคดีมากที่ได้
<laughs> ใช่ครับอ่าพี่พี่ปองเลยได้รถสวยๆไปขับไปใช้ในอ่าครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วพี่ปอง ทำไมถึงตัดสินใจเลือกรถปาเจโร่อะพี่
เพราะว่าตอนนี้คือมีครอบครัวมีลูกขึ้นมาอีกคนนึงเวลาเดินทางมันจะสะดวกกว่า
อ๋อ
สัมภาระลูกเอยแล้วว่าไปเที่ยวไหนไกลๆก็จะสะดวกกว่าลูกนั่งสบายตัวเองนั่งสบายพ่อแม่นั่งสบาย
ได้ครับพี่ ครับผมอ่าวันนี้เนาะเราจะมาทิ้งท้ายให้พี่ปองทิ้งท้ายให้กับไมค์กู๊ดคาร์สามคำสั้นๆโดนๆหน่อยครับพี่
พี่เหรอ
ได้เลยครับสั้นๆโดนๆเลยพี่
พี่คิดไม่ออกเออสวยเลิศดีต้องไมค์กู๊ดคาค่ะ
โอ้โหครับผมขนาดพี่พี่ปองคิดไม่ออกกันเนี่ย
คิดไม่ทันอ่ะ
ครับผมในวันนี้เนาะเลิกงานยามดีเนาะก็ขอมอบปาเจโร่ตัวนี้ให้พี่ปองไปใช้ในครอบครัวแล้วขอให้ครอบครัวพี่ปองมีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ
กับเจ้าตัวนี้ขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้เฮงๆรวยๆนะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ